สวัสดีเจ้า ป้อแม่ปี้น้อง มาเน่อ มากิ๋นข้าวกั๋น วันนี้ได้หยัง เชฟตายได้หยังน้อ ลาบหมูคั่ว ลาบหมูคั่วเน่อปี้น้อง ใค่อยากเหียล้ำเหียเหลือ ผักกับ มะเขือส้มใส่น้ำป๋า ผักไผ่ หอมด่วน บะแตง กาดขาว นี่นะเจ้า ต้องขอขอบคุณพริกลาบจากเสี่ยสวิน เสี่ยสวิน รถขุดดินเนาะ รถขายดินเนาะ เสี่ยสวิน คนพะเยาเจ้า เปิ้นอนุเคราะห์พริกลาบหื้อคนเหนือเหมือนกั๋นเนาะ เสี่ยสวินนี่มีรถขุดดินอยู่ตี้บ้านข้อหว่างเนาะ ใผสนใจ๋ติดต่อได้นะเจ้า เดี๋ยวจะแปะเบอร์โทรหื้อใต้คลิปนี่เนาะ เปิ้นเอาพริกลาบลูกบ้านเปิ้นมาพะเยาเนาะ แบ่งปั๋นมาหื้อเชฟตายได้กิ๋นเนาะ ใค่อยากเหียล้ำ เฮาบ่ต้องบอกว่าก๋าหยังอะ ของพะเยาลำ อ๋อ กาดก็บ่ได้ไป ไอ้โอไมครอนหลายเนี่ย ลาบหมูบ่ได้ใส่เครื่องใน บ่เป๋นหยังอะ กิ๋นเครื่องในนักบ่ดีเนาะ ใส่อันหมูสามจั้นต้ม หนังต้มเหีย เนี่ยเจ้า แบบโอไมครอนหลาย ต่อไปมากิ๋นกั๋นเลย ข้าวนึ่ง ข้าวนึ่งนี่จกบ่ฮู้จักอิ่มเน่อ จะบอกหื้อ จกมาทีละโง่ก่อน ลมจะปั๊ดมันหื้อเหมาะ มา โอดกั๋น มีใบบักกูด มีพริกทอด มีหอมเจียว ลำ พริกกรอบ ใบมะกรูดบ่ใค่กรอบแล้ว แต่ก็จะได้อยู่ บะเขือส้มน้อยแจ้น้ำป๋า ผักชีฝรั่ง ผักไผ่ ผักแพวตังอีสาน นี่ปลูกหน้าบ้านเลย ปลอดสาร แต่อันนี้ปลูกยาก ไหนอะ หอมด่วนออกยาก ปะโธ่ ออกยาก ผักไผ่ขึ้นดังงานๆ อันนี้มันขาดอันนั้นก่ะ อีปี ลำเหียแต๊ๆ ปี้น้องเหย โอดกำใหญ่ๆ มะเขือส้มแจ้น้ำป๋าลำขนาด
ร้อย
ลำเหียแต๊ๆ
เอาซันไลต์ขวดน้อยนะครับ
อ้าว แม่นอน
ไว้ซื้อซันไลต์ไปกินไหน
โอ้ย มันสิสะอาดโพดเลย
ไป
ไปได้
กิ๋นข้าวตวย ขายของไปตวย
20 6 7 8 9 90 มันเป็น 100
อันนี้ 12 ทอน 38 ใช่ไหม 800 มาขนมเท่าไหร่
ครับ 100 หนึ่งพอดี
ใส่ มากินข้าว
ครับนี่
ไปเลย
500
500 หรือ
500 ต้องทอน 4
มีตังค์ย่อยหรือเปล่าไม่รู้เนอะ
เมื่อก็แทนเหรอ
แถวนี้ละ
เขาต้องเป็นเด็ดๆนั่น
หือ
เอ้ย อูดไหม
ทำไม
เราไปทางไหน
อยู่แถวนี้แหละ ขอบคุณครับ วางเลยครับ พี่ต่ายกินข้าวมา ขอบคุณครับ กิ๋นข้าวตวย ขายของตวย เหมาะ เฮ้ย เอาสเต็กมาแลกก็บ่ยอมเน่อ ของกิ๋นบ้านเฮานี่ ลำเหียแต๊ๆ ลำแต๊ลำว่า อี่ป้ออี่แม่เฮ้ย พริกลูกโดด โอ้ หลายเม็ดลำไปก่ะ ใบมะกรูด ใส่ผักไปเลย ลำ เหมาะแต๊ๆ ฮวยหน้าหอมเจียวกรอบๆ โจ๊กปั้นตี้สองครับ หมูทอด บะแตงก็อ่อนๆ คนเมืองกับคนอีสานเหมือนกั๋นนั่นน่ะ กิ๋นข้าวต้องใหญ่ๆ อ้าปากกว้างๆ ลำเหียแต๊ๆ เก็บผักยัดเข้า ยัดเข้า ลำ แสบต๊อง ฮ้อนต๊อง กิ๋นน้ำคลอโรฟิลล์เข้าไป ไว้ปะกั๋นใหม่คลิปหน้าเจ้า พริกลาบเมืองเหนือ หอมบ่แคนขนาด ลาบคั่วเมืองเหนือ ปะกั๋นใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ไปก่อนเจ้า มีวิธีทำอยู่ในช่องเชฟต่ายเน่อ ขอบคุณเจ้า สวัสดีเจ้า